แนนนี่ฮาเฮสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆของแนนนะคะ แนนจะไปทำอะไรก็ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังประมาณสิบโมงอยู่ จะลงไปข้างล่างนะคะ ไก่อยู่ไหน ไก่ ไก่อยู่ไหน ไก่เอ้ย ไก่ ไก่หายไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้รายงานนะคะ ไก่ได้หายไปหมดแล้ว แม่เอาไปต้มกินหมดแล้วค่ะ <laughs> เราไม่มีไก่ให้ถ่ายแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ย บอกแมวบ้าแมวบ้อง นำมันไป แมว มันเข้าไปอยู่ในนี้ นี่คือที่อยู่ของแมวนะคะ สภาพเป็นยังไง โอ้ ที่เก็บของ ก็จะพาชมนกชมดอกไม้เท่านี้ละค่ะ ไม่มีอะไรทำเนาะค่ะ แล้วดอกไม้ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็ม ดอกโป๊ยเซียน ไม่ได้หดน้ำนานเหี่ยวหมดแล้วค่ะ ดูมัน ดูสีมันสิคะ มัน มันสีขาวๆ ซีดๆหมดแล้วค่ะ ใกล้ตายเต็มทีแล้วค่ะ แอนก็จะไปเล่นในบ้านก่อนนะคะ น้องมันอยู่ในบ้านค่ะ ไปเงียบๆ ฮัลโหล ไอ้จอย อันนี้เลย นี่เลย ไอ้จอยก็ลักหนีไปแล้วมันไม่ให้ถ่ายนะคะ มันไม่ให้ถ่าย เราก็จะไปถ่ายใคร ถ้ามันไม่ให้ถ่าย แล้วก็ มานั่งอู่เล่นค่ะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแมวแนนนะคะ แมวแนน ตัวน้อยๆนั้นที่แนนเอามาเลี้ยงนะคะ แนนเอาไปให้ตาเลี้ยงแล้ว แต่ตาเอาไปปล่อยแล้วค่ะ แนนก็เลย เสียใจมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มัน ก็อาจจะเจอคน ที่ คนอื่นแล้วก็ได้ค่ะ คนอื่นอาจจะเลี้ยงดีกว่าแนนก็ได้ มีเรื่องที่สองอีกค่ะ แมวขึ้นบ้านแล้วมันไปขี้ใส่บอนไอ้จอยค่ะ เต็มบอน เต็มทั้งกลางบอนเลย แล้วน้ำมันเป็นขี้ ขี้ไหลค่ะ น้ำมันไหลลงใต้พื้น แนนไปขัดตั้งหลายที ไปถูตั้งหลายทีค่ะ กว่าจะกลิ่นดับ แนนต้องนอนข้างนอกตั้งนาน สองสามวันนี่แหละค่ะ แนวแนว แนนอยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ กินแล้วก็นอน ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แล้วแนนก็มานอนนะคะ นอนหลับนะคะ ง่วงแล้ว อืม แต่งหน้าอย่างดีก็นอน อืม นอนเถอะค่ะ มีแขกมาเยี่ยมบ้านค่ะ
พี่วาไม่รู้ว่าพี่วาอยู่กับไอ้เท่าพ่อกับแม่วันนี้นะไม่รู้
มิลิน
อ่ะ
มิลิน
เนี่ยลุงมาแล้วน่ะ สวัสดีจ้าหรือยัง เอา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 ของเล่นออกก่อนจ้าสวยๆด้วยไปโรงเรียนจ้า
<laughs> นี่ใคร
อ่ะกินกับ
ไอ้กิน ไอ้กิน
หาวใส่นงเนี้ย
กลางแม่อยู่วะ
กินข้าว
ไอ้แนนก็มาซักปากกาแม่นะวะ
เออ
อืม
หนาไปโดนอีหยังมา
หน้าเป็นผื่น
หาเป็นพื้น
แพ้อีหยังบุนี่ อืม
อืม ตายเขิน
ก็น่ะบืนไป อืมเฮ็ดอย่างนี้หัดปากน่ะ
นั่นน่ะ
มิลิน
ยิ้มเฉยๆอ่ะยิ้ม
<laughs> คุณยาย
ทำไมเห็นหยัง
<laughs>
อันมะม่วงลงนะเรา อันเอ๊ะบักม่วงหมาดอกกระตัง
เนี่ยมาแล้วครับผม
โอ้คือแต่งหน้าก็แค่น้องพี่น่ะเมื่อเนี่ย
แม่มาแล้วครับผม
อย่ามาสะแตะอย่ามาถ่ายรูปแม่ตอนแม่ทำงานมันผู้ให้ งามงามงามแล้วพอถ่ายจ้าเขียอีน้อยนะ เอาไว้ ลงแต่ตอนผู้ให้นี่แหละพิน
กินข้าวกับอีหยัง
กินข้าวกับอย่างสิไปเอาข้าวคั่วอยู่นะเอาบะคุ้งไปนำนี่บ่
บ่ไป
อ้าว
เออค่ะ
<laughs> กล้องยาได้เข้ากล้องคือกัน